ตะลุยตลาดทุนในสัปดาห์นี้นะคะ คุณฐานิตาจะพาไปพูดคุยกับผู้บริหารของบริษัทฐิติกร หรือว่า TK นั่นเองไปดูกันค่ะว่าแนวโน้มการปล่อยสินเชื่อ รถมอเตอร์ไซค์ในช่วงครึ่งปีหลังนั้นจะมีสัญญาณที่ดีหรือชะลอตัวอย่างไร ส่งผลกระทบต่อบริษัทอย่างไรนะติดตามได้ในช่วงตะลุยตลาดทุนค่ะ
เชิญครับ
ถามถึงแผนการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีหลังเนี้ยค่ะเราต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการดำเนินงานอะไรไหมคะ
สำหรับบริษัทฐิติกรเราเนี่ยเราก็เน้นขยายไปในต่างจังหวัดอยู่แล้วนะครับปีนี้เนี่ยเรามีแผนที่จะเปิดทั้งหมด10สาขานะครับในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเราเปิดไปแล้ว4สาขาเพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังก็คงจะเปิดเพิ่มอีก6สาขานะครับก็ยังเป็นไปตามแผนอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ เปิดที่จังหวัดไหนไปแล้วบ้างคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเป็นภาคตะวันออกซะเป็นส่วนใหญ่กับภาคกลางนะครับ
อืม
ก็เราก็คงจะขยายต่อไปเพราะภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่เป็นภาคที่มีประชากรมากที่สุดนะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าในต่างจังหวัดเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่เติบโตค่อนข้างเร็วมาหลายปีแล้ว
ค่ะ แล้วค่าเงินบาทที่มันผันผวนนะคะมันส่งผลกระทบต่อธุรกิจของฐิติกรโดยตรงไหมคะ
แน่นอนครับถ้าค่าเงินบาทแข็งมากๆเนี่ยส่งออกคงชะลอตัวไปบ้าง
ค่ะ
ถ้าส่งออกชะลอตัวเนี่ยแน่นอนครับการจ้างงานในธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับโรงงานที่ทำส่งออกต่างๆเนี่ยอาจจะมีการลด OT ลงไปซึ่ง OT เนี่ยก็เป็นส่วนสัดส่วนรายได้ซึ่งของคนที่ทำงานในโรงงานก็ค่อนข้างมากนะครับตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังหนึ่งก็คือเรื่องเศรษฐกิจจีนซึ่งตอนนี้ทุกคนบอกชะลอตัวแล้วก็เป็นเราค้าขายกับจีนค่อนข้างมากนะครับก็เราก็ต้องระวังตรงนี้นิดนึงซึ่งแต่ถ้าเศรษฐกิจโลกมีปัญหาหนักๆเนี่ยยังไงเนี่ยเราก็คงหนีไม่พ้นเพียงแต่ว่ารัฐบาลก็มีนโยบายที่จะสร้างพวกสาธารณูปโภคขนาดใหญ่ในประเทศซึ่งเราไม่ได้ลงทุนมานานแล้วเนี่ย
อืมค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็น่าจะทำไปช่วยไปสอดรับกับ เศรษฐกิจโลกที่มันจะชะลอตัวลงไปแต่ตอนนี้ก็ที่รอดูอยู่ก็คือไอ้เรื่อง
อืม
350,000 ล้านสำหรับโครงการน้ำนะครับไม่ว่าจะกันน้ำท่วมกันน้ำแล้งอะไรก็แล้วแต่อันดับที่2ก็คือเรื่อง
ค่ะ
2.2 ล้านล้านบาทที่จะทำไม่ว่าจะเป็น High Speed Train หรือจะทำเป็นเรื่องถนนหนทางต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราในปี 2015 เนี่ยเรา จะรวมตัวกันเป็น AEC เนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
ก็จะทำให้การศักยภาพของเมืองไทยเนี่ยมีสูงขึ้นนะครับเพราะว่า ประเทศไทยเราอยู่ตรงกลางสำหรับ ในอาเซียนที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งพลเมืองไม่ว่าจะเป็นพม่าบวกไทยบวกลาวบวกกัมพูชาบวกเวียดนามนะครับแล้วก็มาเลเซียเนี่ย ประชากรก็200กว่าล้านคนก็มากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีเรื่องระบบโครงสร้างต่างๆหรือการคมนาคมที่ดีเนี่ยเราก็จะเป็นจุดศูนย์กลางในการขนส่งทั้งหลาย
อืม ตรงนี้มันจะเอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจเราได้มากน้อยแค่ไหนคะ
แน่นอนครับถ้ามีการรวมตัวกันมากขึ้นเศรษฐกิจแถวนี้ก็จะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
ประเทศที่อยู่ใกล้ๆเราเพื่อนบ้านเราทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลาวไม่ว่าจะเป็น กัมพูชาไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นพม่าเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยมีประชากรซึ่งอายุน้อยนะครับรายได้ต่ำเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยโอกาสที่รายได้เขาจะขยับขึ้นแล้วก็จะต้องการสินค้าจากประเทศไทยก็จะมีมากขึ้นนะครับเพราะว่ากำลังซื้อเขาต้องสูงขึ้นเรื่อยๆแน่นอนถ้าเรารวมตัวกันนะครับแล้วเมืองไทยเนี่ยสินค้าไทยก็เป็นที่นิยมในแถบๆนี้เพราะว่าหนึ่งมีคุณภาพดีทุกคนก็ดูทีวีไทยค่อนข้างมากนะครับก็อันนี้ก็น่าจะเป็นผลดีกับประเทศไทยแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะตรงนี้เรามองว่ามันเป็นโอกาสยังไงสำหรับธุรกิจของเราคะ
ก็แน่นอนเรายังขยายต่อไปในประเทศไทยนะครับ
อืม
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าประชากรของเราเนี่ยโตไม่มากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราเนี่ย เศรษฐกิจเราก็ค่อนข้างดีแล้วก็ทำให้รายได้เราก็จะสูงขึ้นมาเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คงจะ
อืม
คนก็คงจะเมื่อประชากรเติบโตช้าคนที่จะซื้อรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คงจะไม่เพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตลาดเราก็คงอยู่ราวๆ2ล้านถึง2ล้าน5แสนคันต่อปีนะครับแต่ว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยเนื่องจากเป็นคนที่มีอายุน้อยแล้วก็กำลังซื้อก็ค่อนข้างต่ำกำลังขยับขึ้นมาตรงนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับที่ขยายเศรษฐกิจขยายตัวเราก็คงน่าเรามีแผนที่เราจะไปเปิดในประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะได้รับอานิสงส์ตรงนี้เข้าไปด้วย
ค่ะ อืม ค่ะตอนนี้ได้วางแผนไหมคะว่าจะเลือกเป็นพื้นที่ไหนอะค่ะ
คือตอนนี้เรามีคนของเราประจำอยู่ตามประเทศต่างๆหลายประเทศพอสมควรนะครับเรากำลังอยู่ในขั้นตอนการขอใบอนุญาตอยู่เพื่อจะประกอบการในประเทศนั้นๆและอีกอย่างหนึ่งประเทศไทยเนี่ย
อืมค่ะ
เนื่องจากค่าแรงเราเริ่มสูงขึ้นแรงงานเริ่มขาดแคลนนะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการไทยอาจจะต้องย้ายฐานการผลิตนะครับในสินค้าที่มีราคาไม่สูงมากนักเนี่ยเพื่อไปใช้แรงงานของประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมีราคาถูกกว่านะครับซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
กับบริษัทในประเทศไทยด้วยแล้วก็ทำให้คนในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยมีรายได้สูงขึ้นเพราะฉะนั้นกำลังซื้อก็จะมากขึ้นเขาก็จะซื้อของจากเรามากขึ้นนะครับ
ค่ะ เรายังมองภาพรวมของธุรกิจตลาดมอเตอร์ไซค์เนี่ย ยังเติบโตไปได้อีกไหมคะ
ประเทศไทยยังไปได้นะครับแต่อาจจะเติบโตไม่สูงมากเพราะว่าหนึ่งอย่างที่ผมเรียนว่าประชากรเนี่ย คงจะโตไม่มากนะครับถ้าเศรษฐกิจดีรายได้ดีขึ้นอาจจะเปลี่ยนรถเร็วหน่อยนะครับการเพิ่มการซื้อก็คงจะมีมากขึ้นอย่างเมื่อก่อนครอบครัวหนึ่งอาจจะมีแค่คันเดียวก็อาจจะมีมากกว่า1คันอาจจะมี2คันหรือ3คันนะครับ
ค่ะ อืม
ต้องยอมรับอีกประเด็นหนึ่งคือว่าเมืองไทยเราเนี่ยประเทศไทยเราแม้แต่กรุงเทพเนี่ยที่เป็นเมืองหลวงเนี่ย
ค่ะ
ผังเมืองเราไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนว่าเราจะมีรถไฟฟ้าลอยฟ้าจะมีใต้ดินก็แล้วแต่จะมีทั้งรถเมล์แท็กซี่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมีทางเลือกมากจะเรือเมล์ก็เหมือนกันแต่ว่าเวลาเราจะไปไหนเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ยังจะมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าปากซอยเพราะว่า จากสถานีหนึ่งไปอีกสถานีหนึ่งเนี่ยมันสะดวกจริงแต่ว่าจากเข้าไปจากหน้าสถานีเข้าไปในซอยเล็กๆเนี่ยยังต้องใช้วินมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับก็อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นสิ่งที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยอาจจะต้องยังต้องใช้ต่อไป
ใช่ค่ะ อืม อืม
และในต่างจังหวัดเนี่ยเราไม่มีระบบขนส่งมวลชนขนาดใหญ่เนี่ยนะครับก็ถึงแม้เราจะทำรัฐบาลมีนโยบายจะทำ
ค่ะ
high speed train ระหว่างเมืองไปเมืองเนี่ยแต่ว่าในเมืองจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังทางเลือกยังน้อยแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับก็เป็น
อืม
เครื่องยนต์มีขนาด100ถึง125 ซีซีส่วนใหญ่ที่ขายในประเทศเนี่ยก็เป็นอะไรที่ประหยัดน้ำมันมากสำหรับในการใช้คมนาคมนะครับเนื่องจากเวลาราคาน้ำมันขึ้นสูงเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
การผลิตเนี่ยมันก็จะราคามันก็จะสูงขึ้นแน่นอนเพราะว่าน้ำมันเป็นปัจจัยหลักในการผลิตไม่ว่าจะเป็นพวกพลาสติกนี่ก็มาจากน้ำมันนะครับ อีกประเด็นหนึ่งคือพวกเหล็กหรืออะไรก็แล้วแต่เวลาถลุงเหล็กเวลาขนส่งทุกอย่างเนี่ยมันก็มาหรืออลูมิเนียมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาขุดเจาะก็ต้องใช้
อืมค่ะ
รถที่เป็นเครื่องจักรหนักที่ใช้น้ำมันอยู่ดี นะครับไอ้พวกสินค้าพวกนี้พอมีราคาแพงขึ้นรถจักรยานยนต์ก็มีราคาแพงขึ้นอีกประเด็นนึงก็คือเมืองไทยเนี่ยเรามีใช้
ค่ะ
emission standard หรือว่าระบบไอเสีย Euro 4เนี่ยนะครับซึ่งรถมอเตอร์ไซค์ของเราที่ขายในบ้านเราเนี่ยต้องมีใช้หัวฉีดนะครับแล้วก็ในท่อไอเสียเนี่ยมี
อืม
catalytic converter ซึ่งมันมีผสมแพลตินัมด้วยนะครับทำให้ไอเสียเนี่ยมันน้อยลงอันนี้ก็ทำให้ราคาสูงขึ้นครับ
ค่ะ อืม มีแนวโน้มจะปรับเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ก็ตอนนี้รถจักรยานยนต์ในบ้านเราก็น่าจะคันละ 40,000 ขึ้นไปจนถึง 80,000 บาทนะครับก็ขึ้นอยู่กับรุ่น
อืม
ก็แต่เมืองไทยแน่นอนก็เป็นที่ที่ผลิตมอเตอร์ไซค์ได้ราคาต่ำในโลกนี้ก็ถือว่าเป็นที่ที่ดีไม่งั้น
ค่ะ
production ของรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะ1ตันหรือตอนนี้เป็น Eco Car เนี่ยก็อยู่ที่เมืองไทยทั้งนั้นเลยนะครับไม่หลายๆประเทศไม่ว่าแรกๆเนี่ยญี่ปุ่นมาก่อนตอนหลังก็ฝรั่งมาไม่ว่าจะเป็น Ford ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
Chevrolet นะครับหลังๆก็มีอินเดียก็มาอย่างทาท่าอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเมืองไทยเนี่ยเรามีความ
อืม
อะไรเขาเรียกเป็นคลัสเตอร์ของ auto กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ
อาค่ะ
part supplier มีตั้งแต่ tier 1 tier 2 และมีหมดครบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นศูนย์กลางการผลิต
ตรงนี้เรามีการคาดการณ์ผลกำไรของเราว่าจะเติบโตจากปีที่แล้วนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
บริษัท TK เราเนี่ยเรา
ค่ะ
เนื่องจากเราที่ผ่านมาหลายช่วงหลายปีเนี่ยนะครับเรากำไรเราเติบโตมา 6 ปีซ้อนนะครับและทำลายสถิติมา
อืมค่ะ
3 ปีซ้อนแล้ว ปีนี้เนี่ยถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงมากๆนะครับ อย่างเช่นมีการชุมนุมหรือว่า
อืมค่ะ
มีปัญหาในภายในหรือว่าตลาดโลกไม่ได้มีปัญหาเราก็คิดว่าเราก็น่าจะเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะคาดว่าจะโตตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้ไหมคะปีนี้
ก็เราตั้งเป้าว่าปีนี้เราจะพอร์ตเช่าซื้อเราจะโตสัก 10% นะครับ
อืมค่ะ
ในไตรมาสแรกเราโตไปได้ 2.6% นะครับไตรมาส2เนี่ยก็อาจจะชะลอลงไปนิดนึงเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนครับก็คือไม่ค่อยมีคนพูดถึงเรื่องภัยแล้งเท่าไหร่นะครับอย่างตอนนี้ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นคนบอกว่าเขื่อนที่มีน้ำอยู่เนี่ยใช้ได้อีกไม่เกิน2เดือนเท่านั้นเองถ้าเกิดฝนไม่ตกเหนือเขื่อนนานๆเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาทำให้
ค่ะ อืม
ปีหน้าเนี่ยหรือปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องขาดแคลนน้ำมากนะครับ ก็อันนี้เราก็เฝ้าระวังอยู่ทำให้การจ่ายเงินของลูกค้าเราเนี่ยนะครับที่กระจายตัวอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ก็ชะลอลงไปบ้างอันนี้เราก็เห็นมาตั้งแต่ปลายไตรมาส 4 แล้วก็ต้นไตรมาส 1 มาตลอดนะครับแต่อันนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ
อืม